สรรหามาให้ดู nai phon สวัสดีครับคลิปนี้จะมายืนยันนะครับว่าที่คนลาวบอกว่าเวียงจันทน์เจริญกว่าโคราชนะครับ นะครับเพราะเขาไม่เคยมาเนาะ เนี่ยภาพที่ท่านเห็นต่อไปคือคน บ้านคุณนั่นแหละก็คือสปปลาวมาถ่ายเองนะครับเดี๋ยวไปชมด้วยกันนะครับเดี๋ยวไปเจอกันท้ายคลิปนะครับ ก่อนหนูรับชมคลิปขอบคุณตามภาษาบ่าวลาวเจ้าของต้นคลิปด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ
มันบ่สามารถเปรียบเทียบกันได้ครับคนลาวบางคนก็คาแต่อยู่ในถ้ำอยู่เนาะบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวอิหยังก็เว้าแต่ปากออกมาก็ ก็เอาอย่างเดียวพี่น้องครับ เดี๋ยวติดตามรับชม ไปกันเลยครับพี่น้องครับ
นี่ครับเมืองโคราชของแท้ เป็นเมืองใหญ่ครับ ถนนก็กว้างขวาง ตึก แต่ละตึกสร้าง ถือว่าเวียงจันทน์นี่เอาเปรียบเทียบบ่ได้ครับเอาเวียงจันทน์เปรียบเทียบบ่ได้ดอกครับคนละแบบมันคนแบบ อ่ามัน มันเทียบกันบ่ติดนะครับว่าง่ายๆว่ามันคนละชั้นเนาะ ห่างสั้นกันเหลือเกินพี่น้องครับ ตึกล่าโรงแรมแถวนี้ก็โอ้ยมีแต่ตึกใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย สิเอามาเปรียบบ่ได้หรอกครับ บ่สมบ่สมบ่สมเปรียบเทียบครับเพราะว่ามันมันคนละสั้นกันเนาะ อย่างแนวเขามีเหมือนถุน เป็นตัวเมืองจังหวัดที่ใหญ่ที่สุดครับ ของภาคอีสานเนาะ เป็นประตูสู่อีสานเลยนี่ มีหอคอยอันนี้ของทอมินอนยี่สิบเอ็ดโรงแรมทอมินอนยี่สิบเอ็ด สามารถขึ้นฟรีเลยครับแต่ว่าเบาเล่าขึ้นบ่ได้เพราะช่วงนี้มาประมาณแปดโมงเขาสิเปิดประมาณสิบโมงเนาะพี่น้อง สิบโมงครึ่งบ่ละห่างเปิดเขาเปิด ขึ้นฟรีชมฟรีนะครับหอคอย สูงหนึ่งร้อยสิบเมตร ไปชมตัวเมืองของโคราชพี่น้องครับโอ้ยเสียดายดิ มีหลายตึกหลายนั่นโรงแรมเนาะเขาเฮ็ดไว้เขาสร้าง เขากำลัง นี่เขากำลังน่าจะเฮ็ดเป็นถนนเอ่อ เป็นเป็นเกาะกลางเนาะ บ่รู้คือกันครับ เราเล่าต้องออกไปทางขอนแก่นก็ได้ เพื่อสิไปยูเทิร์นกลับมาพี่น้องในเบิงหอคอยสวยงามครับเทอร์มินอลยี่สิบเอ็ด ที่ไม่สามารถเปรียบเทียบกับ เมืองหลวงพระบางหรือเอ่อเวียงจันทน์ของสปปลาวนะครับเพราะว่ามันคนละชั้นห่างสั้นก็เหลือเกินพี่น้องเลย ที่เขาเทศแยกไม่ เป็นเสาขึ้นนี่ที่เป็นจังไหนบุ้งครับเขากำลังก่อสร้างครับ นี่แหละครับเทอร์มินอลเทอร์มินอล ห่างรู้ครับ มีสกายวอล์กย่างขามทางพี่น้องครับ โอ้ยเดี๋ยว เนี่ยบ่เห็น นี่ขนาดออกมาช่วง ออกมาช่วงจะนอกเมืองได้พี่น้อง ขนาดนอกเมืองจะออกมานอกเมืองซ่านเมืองเหรอได้นี่ยังเจริญปานนี่พี่น้องครับอู้ยขัดขนาด โรงพยาบาลเซนต์เมรี่ โรงพยาบาลเซนต์เมรี่ ข้างในคุณครับ ขนาดแดนทั่วนี่คือบ่ทั่วดอกพี่น้องโคราชมันใหญ่ แล้วก็อีกอย่างรถหลายน้ำ น้องกรุงเทพพุ่นละ พอปันกันกับกรุงเทพครับรถหลาย รถติดยามเช้ายามแลงนี่ครับ เดี๋ยวบาล่าสิบ่ทัน รับ ไปรับข้าเจ้า ยูเทิร์นกลับไปเบิ้งคักๆกันนะ นี่พี่น้อง นี่นะครับของเมืองโคราช ตรงขามคือโรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมานะครับ ตอนนี้บาร่าจะเดินถึงสะพานลอย เพื่อชมบรรยากาศบนถนน ตรงนั้นคือโรงพยาบาลเซนต์แมรี่อันนี้คือ โรงโรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมาครับ นั่นแหละครับคือหอคอย ที่ว่าสูงร้อยหนึ่งร้อยสิบเมตรครับ เป็นหอคอย อ่า เขาขึ้นเขาเขาให้ขึ้นฟรีครับไปชมฟรีชมเมืองฟรีครับคือว่าอลังการงานสร้างของเมืองโคราชครับนี่คือ จังหวัดนครราชสีมาประตูสู่อีสาน บอกง่ายๆว่าอย่าเอาโคราชไปเปรียบเทียบครับ หลายๆเมืองเมืองหรือว่าเมืองหลวงของเมืองลาวมันคนละแบบครับมันคนละอย่างเลยครับ คนละชั้นคนละสั่นกันพี่น้อง เปรียบเทียบอะไรครับช่วงถนน ให้มันดีขึ้นครับ ทางทางเส้นนี้ก็ถือว่าเข่าตัวเมืองโคราชถ้าเลี้ยวซ้ายไปทางโชคชัยได้ครับไปเข่าตัวเมืองโคราชถ้าเลี้ยวออกข้างนอกเฮ้ย <laughs> ถ้าเลี้ยวขวาโอ้ย ถ้าเลี้ยวขวาก็คือออกไปทางสระบุรีครับ เทอร์มินอลยี่สิบเอ็ด หอคอยที่สูงหนึ่งร้อยสิบเมตรขึ้นไปชมฟรีได้พี่น้อง ไปชมเมืองโอ้ได้บรรยากาศโดดละ แต่ที่ที่บาเล่ามาพอถึงเวลาเนาะ เขาเปิดสิบโมงครึ่งครับพี่น้องเปิดให้เขาฟรีชมฟรีครับ นี่ตึกเซ็นเตอร์พอยต์ครับ นี่ก็คือโรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมาโอ้โรงเรียน ดังๆทั้งนั้นครับ ถนนเส้นนี้ก็คือไป ไปขอนแก่นครับ นี่คือถนนไปขอนแก่นพี่น้อง จากเมืองโคราชก็ไปทางนี้ ทางขอนแก่นครับ ความเจริญ ถนนกับกว้างขวางพี่น้องความเจริญหลาย ถนนหนึ่งสองสามสี่ห้า โอ้ทั้งหมดสิบเลนครับทั้งสองทางเป็นสิบเลนพี่น้องครับ ตึกลาบันฟังกับสร้างใหม่ คือว่าจุดนี้ก็ เราเล่าว่าได้พาไปเรียนเข้าไปในเมืองเนาะเพราะว่ารถติดทั้งปีจะเป็นโรงเรียนอนุบาลครับ โรงเรียนประถมอนุบาลประถมร่วมกันเนาะครับเนาะแต่ว่ายิ่งใหญ่โรงเรียนใหญ่ครับจำชื่อโรงเรียนอะไรพี่น้องเราเล่าผ่านมาหัน เรียนประถมครับ ที่เราพี่น้องเอ๋ยบนบ้านเมืองนี่เขาพัฒนา คือว่าป้ายโฆษณามองหันนะพี่น้องเห็นมองมองแยก อ่ะ สีดำๆเขาเขาเปิดมาเต็มจอหรือยังไงพี่น้อง หรือเขากำลังกำลังสร้างกำลังเฮ็ดอยู่ครับ แต่ขันเฮ็ดเป็นจอใหญ่นี่โอ้ขี้ใหญ่อลังการเนาะ แต่ว่าเขาเป็นจอใหญ่แหละแต่ยังอ๋อเขากำลังเห็นคนกำลังเฮ็ด ติดตั้งอยู่ครับว่าเต็มจอครับถ้าเต็มจอนี่อลังการแต่แน่นอน เบิ่งโหลดว่ามันสิใหญ่ทำไหนครับพี่น้องครับ นี่คือนครราชสีมา ประตูสู่อีสานครับพี่น้องครับโอ้ยิ่งใหญ่อลังการ เดี๋ยวจะพาพี่น้องขี่ไปเบิ่งแบบ คร่าวๆก็แล้วกันครับพี่น้องครับสิให้แล่นเขาตัวเมืองนี่ก็คือสิบ่ไหวพี่น้องรถติด ไปพี่น้องไปไปชมบรรยากาศน้ำกันครับ
ตอนนี้บาวลากสิมุ่งหน้าไปทาง แยกเทอร์มินอลครับแยกติด ทางหลังนี่คือไปทางขอนแก่น ทางซ้ายไปทางโศกไส้ก็ได้ครับบุรีรัมย์โศกไส้ครับ บาวลาสิเลี้ยวขวาออกไปทางสระบุรีเนาะ เขากำลังทำถนนใหม่สงสัยเฮ็ดเป็นเกาะกลางครับปลูกปลูกต้นไม้ปลูกต้นไร ถือว่าเป็นเมืองเจริญเจริญที่สุด ก็ว่าได้ครับในในเอ่อเป็นไออันนี้เนาะของ คิดว่าน่าจะ เทียบกับหลายๆจังหวัดก็สิโคราชที่ว่าผมว่านี่สุดยอดกว่าหมู่ได้ผมว่า แต่เรื่องพวกเอ่อ การท่องเที่ยวหรือหยังนี่ก็สิ ไปทาง พุ่นละเนาะ ทางทางเหนือแน่ทาง แถวขอนแก่นส่วนมากก็สิเป็นแบบโรงพยาบาลหลายเนาะครับเนาะโรงพยาบาลชั้นนำครับ เบิ่งสกายวอล์กพี่นะพี่น้องเอ้ยพี่น้อง หายกูอยู่ในกรุงเทพครับมีโคราชได้ดี ประตูสู่อีสาน
ครับ
เจริญครับเจริญแน่พี่น้องเลย
ชมเราเป็นอย่างไรบ้างครับ ก็ถ้าเกิด เพื่อนบ้านข้างบ้านนะครับสปปลาวนะครับทางคนสปปลาวมาชมแล้ว ก็โปรดเข้าใจด้วยว่าคนไทยไม่เคยไปบูลลี่นะครับ ไม่เคยไปถ่ายเปรียบเทียบ ว่าบ้านไหนเจริญบ้านคุณเจริญเมืองไทยเจริญกว่าลาวไม่ได้เปรียบเทียบ ภาพที่เห็นที่ผ่านมา นะครับในวิดีโอก็คือก็คนทางสปปลาวเนี่ยเขามาทำนะครับเขามาพูดให้ท่านเห็นว่าว่าเมืองไทยเขาพัฒนาอย่างไรนะครับ แต่ความเข้าใจคำว่าเจริญของเมืองไทยนี่เขาไม่ได้วัดที่ถนนหนทางนะ นะครับเขาจะวัดที่สาธารณูปโภค พื้นฐาน ต้องมีครบสะดวกสบาย ก็คือเอ่อถนนหนทางการบริการด้าน การคมนาคมนั่นแหละครับ มีสวัสดิการรัฐ มีเงินเดือนตั้งแต่เกิดนะครับ ตายก็มีฌาปนกิจนะครับแต่ฌาปนกิจเราต้องเข้าเป็นฌาปนกิจเนาะเรียนฟรีถึงมัธยม นะครับเงินเดือนผู้สูงอายุนะครับอย่างผู้พูดสรรหามาในพลนี่ก็มีเงินเดือน ผู้สูงอายุถึงแม้ว่าจะน้อยนะครับเดี๋ยวรัฐบาลต่อๆไปก็คงจะปรับให้ เข้ากับสภาวะเศรษฐกิจนะครับ คนพิการนะครับก็มีสวัสดิการดูแลนะครับค่ารักษาพยาบาลฟรีทั่วหน้านะครับก็นี่คือคำว่าเจริญของคนไทยนะครับคือ สวัสดิการ ต้องพร้อมนะครับเพื่อชดเชยประชาชน คนในประเทศนะครับที่ตรากตรำทำงานมานะครับอีกอย่างเรื่องสำคัญที่สุดที่คนไทยตระหนักตระหนักที่สุดก็คือเรื่องการศึกษา ที่ประเทศไทยนี่เขามีภาคบังคับ นะครับเขาบังคับให้เรียนนะครับผมไม่เหมือนทางสปปลาว เอ่ออิเลเกกะเรียนก็ได้ไม่เรียนก็ได้ส่วนมากก็ไปเรียนนะเอาปากท้องให้รอดก่อนนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม คลิปสรรหาไม่ดู nai phon นะครับผมคลิปนี้ขอบคุณครับไม่มีดราม่านะครับคลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชมครับสวัสดีครับ